สำบายดีพี่น้องยัง
เอาข่อยเอาอัน
ฮะ
อันนี้ไว้ใส่อันนี้รถติด
ข้อยสิไปเห็นนำเจ้าดึก ข้อยบ่ได้เห็น ทีมงานเราแล้วแล้วพี่น้อง
เอาไปเบิ่งเบิ่งดู
เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
บ่แม่นหรอกว่าอยู่รถน่ะ เราจะว่าถอดไปหม้องใด
มันก็สิอยู่รถนั่น
นี่คือ เนาะมันจังไปมาก็
สองแผ่น
เดี๋ยวความความ
หรือว่าเพิ่นเก็บบัตรเพิ่นเก็บบัตรทางพุ่นบ่
ไหน
เพิ่นลัดทางพุ่นบ่
บ่ทางนี้ทางเดียว
จังหวัดอำนาจเจริญนะครับพี่น้องทางบ้านเสารี
อันนี้มันขึ้นหยังขึ้นอำนาจเลยเนาะ อำนาจถึงอุบลอำนาจ <laughs> แต่ว่าไปอุบลอุบล
เอาว่าเป็นคนทางนี้เนาะ
ร้อยบาทนะครับสร้างประตู เพื่อ บูรณะ ปฏิสังขรณ์ศาลา
นี่เด้คือบ่ไปนั่ง
เอ๊ะ
มันจั่งหลายอยู่
วัดพระโรจน์นะครับ
นี่เด้กว้างๆพุ่นน่ะ
ศาลาการประเรียนนะครับ มันจะเปลี่ยนหลังคาใหม่ เพราะว่าหลังคา คา ใส่งานมาหลาย สิบปีแล้ว
เพิ่นรู้จักเราบ่
ฮะ
เพิ่นรู้จักเราบ่
ท้องฟ้า
หึ
แจ่มใสปลอดโปร่งนะครับมื้อนี้เนาะ ทุกท่านก็ สิได้
เอ็มร้อยบ่แจกติ
ศิลปินนักแสดง
แจกได้ยินดี
ไปเอาติล่ะเฒ่า
ทุกท่านชื่นชอบ
เดี๋ยวเราเดินไปดูว่าตอนนี้มี
ไปย่างเลาะ
มีบูธไหม มาแจกหรือมา
เสียงประชาสัมพันธ์นี้ก็เป็นเสียง
เอาไม่ยังไปยังไม่ได้ใส่อีกวัน เขาจะไปเห็นยังอีก
เอาเมื่อวานพอดีเต็มห้องแล้วพ่อ
เอาไปลูกติ
ยังไม่รู้
เอาให้ลูกครับเมื่อให้ลูก
ผู้ใดได้
อีเดีย
ได้สื่อต่อมัน
แมน
<laughs>
เฮ้ย
ฮะ มาขอเบอร์เบอร์ผู้สาวนี่นะปาดโถมันคือเข้าหน้าแท้ ไหนล่ะสาวไหนล่ะ มาสาวไหน
ว่าอยู่คือหลายคน
นี
<laughs>
่
ยังว่าคือหลายคนแท้พะนะ
ฮักผู้หนึ่งกับเสียดายผู้หนึ่งติ
พี่ยังป๋ายิ้มล่ะฮักคนหนึ่งได้หลายคน
เอ้ย
มายิ้มเล่าว่านั่นดอก
สายเปย์ตัวละสายเปย์ ไปยิ้มแล้วสายเปย์
กำลังกำลังแอดไลน์ผู้สาวอยู่ นั่น อายุเท่าไหร่ละล่ะนั่นว่าอะไรกินเรียบร้อยแล้วว่าเราลูก มียังแค่ยังกันท่านนี่
สะสมแต้มค่ะ นี่เขาสิเป็นเศรษฐีเงินล้าน
พี่อย่าลืมกด บอกส่งเด้อ
ว่าให้เป็นน้ำในเปียขนาด
ได้เอาโทรศัพท์มาบอ
โทรศัพท์มาเลย อันนี้กินได้ขวดหนึ่ง อันนี้อีกขวดหนึ่ง
คุณได้สองแต้ม
อ่ะไปจ่ายเงินเราบอกเก้าบาท โอเคจ่ายก็ไผ่
รหัสใต้ฝาเนี่ยคือว่าเปิดซะนี่
ยังไม่ได้จ่าย
เขากรอกตรงไหน
จ่ายเงินเราบอกเก็บเงินไป
เขากรอกตรงไหนตรง add ไลน์เหรอ
หนูยังไม่ได้เก็บตังค์เลย ว่าเป็นยังดู ดูว่าไม่งั้นสดเลย
ไอ้เนี้ยโอนละโอนผู้โอนไหนผู้สาว
ใช่รู้ทำอะไรไม่ให้ใช่ไหม เอามาอร่อยหนึ่งเลยใช่
เอาเป็นยังโทรศัพท์อยู่นี่เดี๋ยวหนูโอนเอา
ตอนนั้นมันจีบผู้สาว
โทรศัพท์อยู่นี่เดี๋ยวหนูโอนเอา
ให้เพิ่นโอนเอาเลยบ่
พี่อ่านเบอร์โทรศัพท์ค่ะเดี๋ยวหนูลงทะเบียนให้
ไอ้ย่าเจ้า
เออ
ห้า
แปดเก้าเจ็ดสอง
แปดเก้า
เราวันนี้แลกไลน์ใช่ไหมวันนี้แลกไลน์
ใช่ค่ะ วันนี้มาสะสมแต้มให้แล้วก็กดส่งลุ้นค่ะรางวัลให้ค่ะ
วันนี้ ใช่ ที่ที่แจกหนึ่งชั่วโมง
มันก็ซื้ออยู่ฉันจะได้พูดถูกไงฉันมาถามว่ารายละเอียดคืออะไรบ้าง
วันนี้มาขายขวดละสิบบาทแล้วก็กรอกรหัสใต้ฝาส่งให้เลย
เออ
ส่งลุ้น รางวัลละสามพันบาทสูงสุด
เอาไหมฟังไหม น้องฟ้าเดี๋ยวก่อนเรียบร้อยแล้วคนฟังเบอร์ สองแต้ม
ไม่ อันนี้มัน
ไหนชื่ออะไรคะ
พี่แก้วเอ็มเปอร์เซ็นต์รอแล้วมีเราแก้วสองฝาเลยนะ
จ้า
เออของเขาแซ่บพี่เหลีย ไปในยางไปครับพี่ผม เอาเขาเริ่มขายไปแต่ไหนไปไหนมันถึงเขาเนี่ย
ยามเพิ่น เพิ่นขายบัตรบ่นี่ <laughs> เพิ่นบ่ทันได้ล้อมบ่
ก็ได้จัดระเบียบ
โอ้เพิ่นคืออันนี้แท้เพิ่นนั่น
จัดระเบียบ
ข้าอยากงานเพิ่นอยู่
นี่เด้ตู้ขายบัตร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแม่ตี
สวัสดีค่
ไปปูสา
เออ
ะ
ดปูเสื้อเลยสิ
ถ่ายได้ไหมค่ะกำลังค่ะฮะเจมาขอถ่ายรูปด้วยนะค่ะ เอฟ ซี ด้วยค่ะนี่ ค่ะ มาถ่ายน้ำเลยค่ะมาถ่ายน้ำเลยค่ะ เอฟ ซี ค่ะ
ว่าใครปัง
พอกันไส้มากเลยบอกคะ
มาแล้ว
มาแล้วเพิ่นยังมาฮอดแต่ก่อน
บอกคะ
ตอนตะกอน
หมู่แต่มื้อ
บ่โอ้
หมู่
เช้า
พ่อนนท์กับแม่บีเลยคะ
เพิ่นเป็น
ยังมาบ่ทันฮอด
บ่พ่อบ่มันสิ
แม่น
พอนนท์พอนนท์พอนนท์บ่ได้มานำ
มาพร้อมไอ้อุ้งอิงเหมือนบ่คะ
พอนนท์เพิ่นไปนำมัน
โอ้อ๋อเพิ่นเพิ่นไปเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเห็นแต่แม่บีอยู่เมื่อ
นำบอด จ้า
ครับ
วาน
แม่อยู่บ้านนี้บ่จ้า
บ่ค่ะอยู่อำเภอตะการค่ะ
การคือ
อยู่ตะการไหนค่ะ
ตระการ
อันนี้มันคืออำนาจเป็นบ่
อันอันนี้อุบลค่ะม่วงสามสิบ
เป็นอุบล ม่วงสามสิบเป็นอุบล
ค่ะ ค่ะใกล้ๆกันอยู่ค่ะยี่สิบกว่าโล
อ๋อ
อืม
ถ้าพี่น้องเราเบิ่งบรรยากาศหนา
ค่ะค่ะ
<laughs> เพิ่นคือนั่นอันนี้แท้บุเนาะ
ค่ะจังว่าว่าอยู่เว้ากับอันนั้นหน้าเพิ่นอยู่ว่าเทื่อเพิ่นคือจังมาตั้งแล้วก็เริ่มขาย
จ้า
ผมยากกันนั่นเด้ยาก
หรือว่าเพิ่นยากอันนั้น
หอดไป
กิจกรรมเพิ่นนั่นวังข้าวแลง
อาจจะแม่นค่ะเพิ่นจังสิไล่ออกมาก่อนเรื่องขายบัตรบ่หรือจังใดจังว่าเว้ากับหน้าเพิ่นอยู่
ประตูอันสังกะสังกะสีทางนั้นก็บ่ทันได้
ค่ะ
ไปท่านในสุด
แต่ว่าสิ
ทางนำหมอลำก็บ่ทันได้สุดอยู่
แต่ว่าสิไปจองอันนั้น
ไปจองก่อนไปจองก่อนจังออกมาสันมาสัน
ค่ะจังว่า รอหน้าเพิ่นอยู่นี่ค่ะ
จ้า
พอนมานี่
เขาไป เขาไปจองก่อนเขาบอก
พอหยุดพอหยุดกับแม่ติง
สวัสดีค่ะ
เขาไปจองก่อน
จ้าค่ะ
ไปจองข้างในก่อน
เขาแยกมานี่เห็นบ่นี่ต้นเสานี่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 
นี่มองมุกย่างนี่นี่
บ่อายยังบ่มื้อน่ะ
ย่าง
บ่ บ่ได้อันสายจักเที่ย
มี
บ่ได้ขอแล้วจะเทื่อได้แล้วหายโดด
ลองลองคุยหน่อยไปเสียบไฟ
รถรถครับรถครับรถ
เพิ่นสิไปไสก็สิไปได้ ย่างไปเลาะเลียนบ่
ไปหาหยัง <laughs> พี่น้องเบิ่งเลยสิ
อ้อมไป <laughs> พาพี่น้องเลาะซื่อๆนี่ล่ะ
ที่คน ขึ้นนู้นนั่นก็
มอไซค์ได้ไง บรรยากาศเพิ่นขาย
เดี๋ยวเนี่ย ข้างรั้ว
ค่ะโกห้าบาทจ้า ที่ห้าสิบเก้าบาทนะคะ ลูกค้าค่ะ
เปลี่ยน
เต็มจอค่ะพิมพ์ร้อยห้าสิบ พิมพ์ของร้อยห้าสิบแบบนี้เลยค่ะ
ไม่เห็นที่ไม่ก่อนเนี่ย
ใส่ ใส่ว่าท่านได้พอสิบมื้อแตก ฟิล์มพอยังหยุดเอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สำบายดีพี่น้อง